ในช่วงเวลานี้ตัวแปรสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามก็คงจะต้องจับจ้องไปที่การเดินทางของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐที่จะไปพบกับบรรดาผู้นำของยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปกลุ่มประเทศ G7 และ NATO ค่ะคงจะต้องติดตามว่าหลังจากพบกันจะมีท่าทีออกมาร่วมกันอย่างไรจะยกระดับมาตรการคว่ำบาตรหรือไม่และการเดินทางไปครั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐจะไม่ได้ไปยูเครนค่ะ ประธานาธิบดีโจไบเดนจะเดินทางไปถึงโปแลนด์ในวันศุกร์นี้เพื่อหารือมาตรการร่วมกันของระดับนานาชาติต่อสงครามรัสเซียยูเครน การเดินทางไป โปแลนด์ของไบเดนจะเกิด
Throughout NATO
ขึ้น 1 วันหลังจากได้พบ
and in the Pacific.
กับผู้นำสหภาพยุโรปและพันธมิตรนาโตกลุ่มผู้นำ
The Quad has
G7 ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเพื่อหารือความร่วมมือกันที่จะสนับสนุนยูเครน ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐระบุถึงวาระในการประชุมของประธานาธิบดีไบเดน
He will attend an emergency NATO summit, joined by the leaders of the other 29 NATO allies. He will join the G7 leaders, and he will address the 27 leaders of the European Union at a session of the European Council. He will have the opportunity to coordinate on the next phase of military assistance to Ukraine. He will join our partners in imposing further sanctions on Russia and tightening the existing sanctions to crack down on evasion and to ensure robust enforcement. He will work with allies on longer-term adjustments to NATO force posture on the eastern flank. He will announce joint action on enhancing European energy security and reducing Europe's dependence on Russian gas at long last.
เป็นวาระในการหารือที่สหรัฐมุ่งเน้นที่จะย้ำความร่วมมือกันสองฝากฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งก็หมายถึงสหรัฐและยุโรปนะคะโดยต้องการจะเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อคนที่ถูกกระทบจากสงครามและการรับมือกับความท้าทายอื่นๆโดยยูเครนไม่ได้อยู่ในจุดหมายที่ไบเดนจะเดินทางไปเยือน ก่อนหน้านี้สื่อสหรัฐชี้ว่าจีนพยายามจะให้ความช่วยเหลือรัสเซีย ขณะที่เจคซูลิแวนระบุว่าไม่เห็นหลักฐานว่าจีนส่งอาวุธไปให้รัสเซียและไบเดนได้เตือนจีนด้วยว่าถ้าจีนให้ความช่วยเหลือต่อรัสเซียสหรัฐจะตอบโต้ อีกด้านหนึ่งค่ะสื่อ CCTV ของจีนรายงานอ้างคำพูดของบรรณาธิการนิตยสารของรัสเซียว่าสหรัฐกำลังหาประโยชน์จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน และกำลังรวบรวมพันธมิตรเพื่อให้ต่อต้านรัสเซียเพื่อจะได้ควบคุมเศรษฐกิจของยุโรปด้วย
США пытаются ослабить Европу, потому что через чиновников Европейского Союза, которые как по команде присоединились к этим санкциям, они на самом деле губят экономику Европы. Они заставляют их выполнять вот такие, скажем, деструктивные действия, которые, если не прекратятся эти санкции, которые вводят европейские страны, то экономика Европы перейдет в стадию рецессии. То есть произойдет серьезный экономический спад, и Соединенные Штаты Америки устранят опасного конкурента под названием Европейский экономический союз. И отдельные ее страны, такие локомотивы европейской экономики, как Германия и Франция.
เขาย้ำว่าจุดยืนของยูเครนขึ้นอยู่กับสหรัฐและอังกฤษ
Я вдячний
เลยทำให้ได้เห็นว่าคำพูดของผู้นำยูเครน
вашій державі за принципову позицію у такий історичний момент.
สหรัฐและอังกฤษ เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยสนับสนุนการเผชิญหน้าทางการทหาร และส่งอาวุธไปช่วยยูเครน ซึ่งเป็นท่าทีที่ส่งผลให้ทำลาย อเล็กซี่ย้ำว่าสหรัฐต้องการครองความเป็นผู้นำในเชิงเศรษฐกิจโดยใช้ประโยชน์จากวิกฤตเรื่องยูเครน จากมุมมองสองมุมที่ออกมาก็ยิ่งทำให้ได้เห็นนะคะว่าการประชุมระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนและพันธมิตรในยุโรปในครั้งนี้น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญอย่างมาก ว่าจะได้เห็นการกระชับพันธมิตรมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนท่าทีของบรรดาชาติในยุโรป และเกือบ1 เดือนของสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป จะมีทางออกที่จะคลี่คลายสถานการณ์ จะขึ้นอยู่กับปัจจัยใด ดิฉันสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องรัสเซีย ดร.อดุลกำไลทองค่ะ
โดยส่วนตัวผมมองว่าใกล้แล้วครับ เพราะว่า1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทุกฝ่ายได้ลองผิดลองถูกแล้วก็ลองสัมภาระกำลังทั้งในแง่ของเศรษฐกิจแล้วก็การทหารจนครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเห็นชัดแล้วว่า ทางลงของแต่ละฝั่งอยู่ตรงไหน โดยส่วนตัวนะครับผมมองในมุมของการที่ไปดูข่าวแล้วก็ดูสื่อจากฝั่งรัสเซียเนี่ยผมมองว่า คิดว่าน่าจะภายใน เดือนนี้นะครับส่วนตัวนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีตัวแปรอยู่ คือถ้าภายในอาทิตย์นี้ครับการมาเยือนของไบเดนเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ กับในการพบกับยุโรปแล้วก็นาโต้นะครับก็จะได้คำตอบถ้ายุโรปแล้วก็นาโต้ไม่เอาด้วยในการที่จะ สนับสนุนยูเครนต่อเนี่ยก็จะจบภายในเดือนนี้เลยนะครับ แต่ถ้ายุโรปและนาโต้ยังไปต่อ แล้วอเมริกาก็ยังเป็นผู้นำต่อในมุมของการ ต่อต้านรัสเซียเนี่ยก็จะลากยาวไปอีกครับผม
มาดูฝั่งรัสเซียก่อนค่ะ ทำไมถึงประเมินว่าใกล้จะยุติแล้วเขาดูสัญญาณตรงไหนอยู่ที่การตัดสินใจของประธานาธิบดีปูติน
ครับ
ตรงไหนบ้างคะ
ก็การมองของปูตินตอนนี้ปูตินมองหลายมุมนะครับเรามองในมุมของภายในประเทศก่อนนะครับคือช่วงแรกเนี่ยในช่วงที่โดน sanction เนี่ยปูตินเองก็ค่อนข้างจะตั้งหลักไม่ทันในการ ตอบรับเรื่องของการเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในแง่ของการกดดันโดยประชาชนรัสเซียภายในประเทศนะครับแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มทำได้นะครับอาจจะมองในเรื่องเศรษฐกิจก่อนเนี่ยกลายเป็นว่าการ sanction ของตะวันตกเนี่ย กระทบต่อรัสเซียไหมกระทบครับแต่ว่ารัสเซียยังมีทางออกอื่นที่ไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าก็ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะครับยังทำได้อยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการปราบปรามเรื่องของกลุ่มที่มาต่อต้านหรือว่า ไม่เห็นด้วยกับสงครามเนี่ยทางรัสเซียก็ค่อนข้างจะควบคุมได้ดีนะครับอันนี้ก็ทำให้ปูตินค่อนข้างจะวางใจนะครับส่วนในส่วนของกรณีของสนามรบในยูเครนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ารัสเซียเริ่มใช้กำลังทหารที่รุนแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของอาวุธมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นตัวแรกเนี่ยเริ่มจากอาวุธธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเรื่องของไฮเปอร์โซนิกนะครับแล้วก็ล่าสุดแล้วก็มีการบอกว่าจะกลับเรื่องเอานิวเคลียร์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้ยุโรปมีความกังวลใจนะครับแล้วก็ในมุมของต่างประเทศเองเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ใช่ทุกประเทศในโลกที่ร่วมกัน sanction รัสเซียทั้งหมด 100% นะครับสังเกตว่าใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยยังมีจีนยังมีอินเดียยังมีตะวันออกกลางและหลายๆประเทศเนี่ยค่อนข้างจะวางตัวเป็นกลางแล้วก็พูดตรงๆว่าช่วยเหลือรัสเซียอยู่ทางอย่างลับๆนะครับโดยเฉพาะในแง่ทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้เนี่ยมันเลยทำให้ปูตินค่อนข้างจะประเมินสถานการณ์แล้วว่า จะต้องใช้โอกาสนี้ทำให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าการที่จบให้เร็วที่สุดเนี่ยมันก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องของการใช้กำลังที่รุนแรง นะครับแต่ถ้าสามารถเจรจาได้ก็อยากให้เจรจาซึ่งตอนนี้เนี่ย รัสเซียกำลังมองดูโอกาสสุดท้ายในการเจรจาอยู่ก็คือ
Public
รอดูผลจากการที่ไบเดนมาเยือนยุโรปค
against
รั้งนี้แหละครับมาพบนาโต้แล้วก็ EU ว่า
pure thug,
การนโยบายที่จะออกมาร่วมกันระหว่างนาโต้กับ EU ต่อรัสเซียเป็นยังไงถ้าเป็นในทางที่ดีก็อาจจะนำไปสู่การเจรจาแต่ถ้าไม่มีการเจรจาที่ดีก็รัสเซียก็จะใช้ความรุนแรงและรีบจบสงครามให้เร็วที่สุดนะครับอันนี้ในมุมของรัสเซียครับ
อาจารย์บอกว่าต้องจับตามอง 24 มีนาคมที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังเดินทางไปเยือนยุโรปจะประชุม G7 จะประชุมกับ NATO ตรงนี้จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญอย่างไรคะสำหรับสงครามครั้งนี้นะคะ
เป็นการเคลื่อนไหวที่สำคัญมากนะครับทั้งต่อรัสเซียเองแล้วก็ทั้งต่อสหรัฐนะครับการมาเยือนของไบเดนครั้งนี้เนี่ย <coughs> เป็นการมาเพื่อต้องการได้รับการยืนยันเป็นอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการว่า ยุโรปเนี่ยมีเอกภาพจริงๆแล้วก็ทำตามในสิ่งที่อเมริกากำหนดนะครับซึ่งการมาครั้งนี้เนี่ยก็เลยถือว่ามีความสำคัญมากแล้วก็รัสเซียก็พยายามจะแก้โจทย์นี้อยู่เพราะว่าโจทย์ของรัสเซียตอนนี้เนี่ยรัสเซียพยายามที่จะแกะอเมริกาออกจากยุโรปก่อนนะครับเพราะมองว่ายุโรปเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนอเมริกาแล้วก็ส่งอาวุธให้ยูเครนถ้ารัสเซียสามารถแกะ ยุโรปหรือนาโตออกจากอเมริกาได้เนี่ยก็จะเป็นการตัดแขนตัดขาที่ ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้อเมริกาสามารถ support ยูเครนได้เต็มที่นะครับซึ่งถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ย ในท้ายที่สุดเนี่ยยูเครนก็จะถอยไปเองโดยการที่ขาดผู้สนับสนุนนะครับซึ่งการกระทำอย่างครั้งนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการมาของไบเดนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากคือตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สงครามเริ่มเมื่อ1เดือนที่แล้วเนี่ยไบเดนบอกว่านี่คือเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ ยุโรปเนี่ยกำลังจะกลับมามีเป็นเอกภาพอีกครั้งหนึ่งหรือว่านาโต้กลับมาเป็นเอกภาพอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราต้องรอดูกันครับว่าการมาของไบเดนครั้งนี้เนี่ยคำตอบที่จะออกมาสู่รัสเซียเนี่ยมันเป็นเอกภาพอย่างที่ไบเดนพูดไว้จริงไหมนะครับซึ่งทางรัสเซียเองก็กำลังล็อบบี้ทางลับอยู่นะครับพูดตรงๆว่าในแง่ของทางเศรษฐกิจเนี่ย มีการคว่ำบาตรเรื่องพลังงานกันเยอะก็จริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายชาติในยุโรปก็เดือดร้อนนะครับในมุมของรัสเซียเองตอนนี้เนี่ยเขาก็ใช้เรื่องของใช้ของกลุ่มธุรกิจหรือกลุ่มนายทุนในประเทศยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยไปกดดันทางรัฐบาลของตัวเองว่าอาจจะต้องให้พักเรื่องยูเครนก่อนไหมเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศไปได้ทีนี้เราต้องมาดูกันว่าการล็อบบี้ของรัสเซียโดยมีเรื่องของเศรษฐกิจอยู่เบื้องหลังเนี่ยจะมีอานุภาพมากแค่ไหนที่จะทำให้เสียงของยุโรปแตกหรือว่ายังเป็นเหมือนเดิมอยู่ตามที่อเมริกาต้องการครับ
และหนึ่งในตัวแปรที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อยูเครนแสดงท่าทีว่าไม่เข้าร่วมนาโต้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเหมือนกันและน่าจะนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งว่าไม่น่าจะยืดเยื้อต่อไปมากนักติดตามความเห็นของคุณเกียรติสิทธีอมรรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ผมว่าท่าทีที่เห็นชัดเจนก็คือว่าการ ทั้งที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกเนี่ย จะส่งกำลังทหาร หรืออาวุธยุทโธปกรณ์ ไปช่วยถึงขนาดออกหน้าออกตานี่มันไม่เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
อืมอืม
ครับ
เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆ ประธานาธิบดีของยูเครนเองก็เห็นได้ชัดว่าไม่มาตามนัด เพราะ
อ่า
ครับ
ฉะนั้นคงต้องตัวใครตัวมันในแง่หาทางออกตรงนี้ฮะมันเป็นแรงกดดันที่สำคัญสำหรับประธานาธิบดี
อืม
ยูเครน
อืม
ครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยท่าทีของประเทศมหาอำนาจอื่นเช่นจีน ชัดนะฮะ ไม่อยากเห็นสงคราม
ครับ
ครับ
และไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องและไม่อยาก จะสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตรงนี้ก็ชัด
อืม อืม
แล้วก็ การที่มีวิดีโอคอลกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีนะระหว่างสีจิ้นผิงกับไบเดน
อ่าครับ
นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะบวกหมายความว่ายังพูดง่ายๆต่อสายถึงกันได้
อืม
ให้โลกเห็นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไป แบบ เลยเถิดบานปลายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่น่าที่จะเกิดแล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้ในท่าทีของผู้นำ
ครับ
ของประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย เงื่อนไขที่สำคัญในการที่จะให้ยุติเนี่ย ผมคิดว่า ของรัสเซียเองก็เปิดหน้ามาพอสมควรแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยูเครนเองก็เปิดหน้ามาพอสมควรเพราะฉะนั้นไอ้โจทย์ใหญ่คือเรื่องการไปเป็นสมาชิกนาโต้เนี่ยผมว่าอันนี้จบได้แล้ว
อืมอืมครับ
อืมครับ
พาร์คได้
ครับ
ท่าทีตรงนี้ผมคิดว่าตรงกันไปหมดแล้วท่าทีของ G7 ที่จะประชุมกันนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะเป็นจุดสำคัญเป็นในประวัติศาสตร์ช่วงนี้
ครับ
ที่อาจจะสร้างจุดเปลี่ยนได้ถ้ามันมีท่าทีที่ในที่สุดแล้ว
อืม
อืม
มันนำไปสู่ข้อยุติของความขัดแย้งนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ผมคิดว่าน่าที่จะถ้าเทียบกับ 2-3 สัปดาห์ที่แล้ว
อืม
อืม
วันนี้ผมคิดว่าภาพมันเป็นบวกมากขึ้นพอสมควร
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ครับคุณ
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งกระทบทั้งโลกนะ
อ่าฮะ
อืม
จะบอกว่าไม่กระทบใครก็คงไม่ใช่กระทบทั้งโลกครับ
ใช่ครับ
นะราคาน้ำมันกระทบทุกคน
อืม
นะต้นทุนทุกอย่างสูงขึ้นเงินเฟ้อสูงขึ้นทุกประเทศนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าณวันนี้จะมองว่ามันจบเดือนไหน นะฮะ
อืม
อืม
จบเดือนนี้จบไตรมาสหน้าจบไตรมาสสุดท้ายของปีหรือยังไง
ครับ
ไอ้ตรงนี้ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็จะไม่เท่ากัน
อ่า
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องจับตาดู
ครับ
ในสถานการณ์ต่อไป
ต้องติดตามผลการหารือที่จะออกมาระหว่างประธานาธิบดีสหรัฐกลุ่ม G7 นาโตและสหภาพยุโรปนะคะว่าจะมีท่าทีร่วมกันอย่างไรค่ะ และสำหรับสงครามที่เกิดขึ้นความเห็นแตกต่างก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะและมีรายงานว่าคนรัสเซียเองในระดับครอบครัวกำลังเกิดความเห็นต่างอย่างชัดเจนค่ะโดยมีกรณีจากดาราสาวชาวรัสเซียที่ความเห็นแตกต่างจากพ่อซึ่งเป็นดาราอย่างสิ้นเชิงค่ะ ดาราคนดังของรัสเซียวลาดิเมียร์ มาชคอฟ ขึ้นเวทีที่จัดขึ้นที่กรุงมอสโกในงานรำลึกครบรอบ 8 ปีการผนวกดินแดนไครเมียและสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน เขาพูดบนเวทีว่าเราคนรัสเซียเรารักประเทศและสนับสนุนให้โลกนี้ปราศจากนาซีเราสนับสนุนกองทัพของเราเราสนับสนุนประธานาธิบดีของเรา ขณะที่มาชามาคอฟลูกสาวซึ่งเป็นดาราเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะที่กำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อ CNN บอกว่าไม่เห็นด้วยเลยกับที่พ่อพูดบนเวที มาชาบอกว่ารับไม่ได้กับเรื่องที่เห็นรับไม่ได้ที่คนรัสเซียโดยเฉพาะพ่อเชื่อว่าความรุนแรงเหมาะสมแล้วเธอบอกว่าหัวใจสลายและบอกว่าตอนนี้รู้สึกแย่มากที่เห็นคนยูเครนต้องมาตายแบบนี้ ตอนนี้มาชาอาศัยอยู่ ในสหรัฐกับครอบครัว
Я не заберу твой автозак.
และบอกว่ามีเพื่อน จำนวนมากใน
Максимум объявят предателем и врагом народа.
ยูเครน และพวกเขาก็ไม่ได้เกลียดที่เธอเป็น
Хочу обратиться
คนรัสเซีย
к каждому, кто понимает, что сейчас происходит
แล้วก็ไม่เคยต้องร้องขอให้ผู้นำรัสเซียต้องไปช่วยปกป้องพวกเขาเลย
с нашей страной, с нами.
อย่างที่ผู้นำรัสเซียสื่อสารออกมา
Каждому, кому сейчас страшно.
เธอบอกว่าคนรัสเซียจำนวนมากก็คงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในยูเครน และจากที่คุยโทรศัพท์กับพ่อ ก็ทำให้รู้ว่าคนรัสเซียไม่รู้เรื่องจริงๆ นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ที่การรับรู้ผ่านสื่อต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะสำหรับคนในรัสเซียและคนที่อยู่นอกรัสเซีย และรายงานเรื่องนี้ก็ออกมาโดย Moscow Times ค่ะ หนังสือที่ยังเชื่อว่าน่าจะยังเป็น สื่อที่รายงานได้อย่างเป็นอิสระนะคะ ขณะที่สื่อจำนวนมากในรัสเซียถูกสั่งปิดไป ทั้งสื่อโทรทัศน์ สื่อหนังสือพิมพ์ และสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ความเห็นต่างของคนรัสเซียคงจะมาจากการรับสื่อ เพราะว่าคนที่อายุมากก็มีแนวโน้มที่จะดูทีวีของภาครัฐ ขณะที่คนที่อายุน้อยกว่า ก็มีแนวโน้มที่จะรับรู้ข่าวสารผ่านระบบออนไลน์ค่ะ